ดาราการ์ตูน
สัญญาคือสัญญาว่าจะไม่มีแฟนตลอดชีวิต อย่าเพิ่งบอกดีกว่า ไปดูในการ์ตูนดีกว่า
สนับสนุนโดย L'Oreal Total Repair 5 เอาละค่ะเด็กๆ ครูฟ้าใสของทุกคนไม่สบายนะคะ ก็เลยให้ครูแอนมาบอกผลการเรียนของพวกหนูแทนค่ะ
คุณครูขาคุณครูสวยจังเลย
หนูก็น่ารักจ้ะ มาเรียนหนังสือกันเถอะนะจ๊ะ
ครูครับครูครับทำไมครูหน้าเหมือนแอนทองประสมจังเลยอะครับ
อุ้ยไม่เหมือนหรอกค่ะ เพราะจริง ๆ แล้วเนี่ยคุณครูหน้าเหมือนคิมเบอรี่ต่างหาก <laughs> อึ้งกันไปตามๆกันเลยใช่ไหมล่ะ ครูแอนล้อเล่นค่ะ
หน้าก็ใช่ ตาก็ใช่ จมูกคิ้วคางเหมือนเป๊ะ ครูแอนไม่ต้องสอนเรื่องการเรียนหรอกค่ะ สอนเรื่องการแสดงดีกว่ามั่ง หนูรู้ทันน่ะ
โอ้ยนี่โดนจับได้แล้วเหรอเนี่ย
พี่แอนทองประสม ขอกอดหน่อยสิ ผมกอดหน่อยสิ
ไปกันเถอะค่ะพี่แอน เพลงเถอะไป
กอดหนูด้วยกอดหนูด้วยกอดหนูด้วย
เหนื่อยจังเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่แอน นี่ปลุกมาถึงโรงเรียนหนูเลยเหรอคะเนี่ย
จริงๆแล้วก็อยากรู้ด้วยนะคะ ว่าเวลาน้องอันดาอยู่โรงเรียนเป็นยังไงบ้าง
ตอนเนี้ยปิดเทอมอยู่มาหาก็ไม่สนุกหรอกค่ะ เอาเป็นว่าไปเล่าในการ์ตูนดีกว่าค่ะ
เอาละด้วยเวทมนต์แห่งดาราจงแปลงร่างอันดาไปสู่โลกดาราการ์ตูนณบัดนี้
แปลงร่าง
ตอนอันดาตัวแสบสุดป่วน
เอาละกีฬาสีโรงเรียนคราวนี้สนุกแน่ เราจะแบ่งเป็นสองสีนะคะ ครูครับ บ้านเมืองของเรามีสองสียังไม่พออีกเหรอครับทำไมต้องแบ่งให้โรงเรียนเรามีสองสีด้วยอะครับ
ที่คุณครูเขาแบ่งอ่ะ เพราะว่าให้เราออกกำลังกายกัน ยังไงเราก็ต้องสามัคคีกันอยู่แล้ว
ครูคะงั้นคนสวยๆหวานๆปานยาย่าอย่างหนู ขอเป็นเชียร์ลีดเดอร์นะคะ อ้าวเก๊กฮวยกำลังจะใหม่เก็บเอาไว้อยู่ในตู้เย็น อันดาเต้นโชว์ครูหน่อยสิ เราสองคนจะได้รับคัดเลือกเป็นเชียร์ลีดเดอร์ไง
แต่อันดาอยากออกกำลังกาย อันดาอยากเตะฟุตบอลค่ะ
หนูอันดาเนี่ยนะอยากเตะบอล แล้วตัวก็ผอมๆจะรอดไหมล่ะเนี่ยฮะ
เล่าสิคะหนูอะเตะบอลอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว ลูกเตะพิฆาตเย้ชนะแล้ว หรือจะให้หนูวิ่งแข่งก็ได้ค่ะ อั นักวิ่งที่เก่งที่สุดสู้สู้สู้เหนื่อยไม่ไหวแล้วแต่เราก็ต้องสู้วิ่ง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 เรื่องต่อสู้อ่ะหนูว่าถนัดมาต่อยมวยกันหน่อยแม่
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีมวยอ้อมใจกับศึกวันอันดา พบกับฝ่ายชมพู น้องอันดามัดน็อกเอา
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ฮุกซ้ายฮุกขวาต่อยต่อยต่อยโดนโดนโดนนี่น็อกไปเลย ฮ่าฮ่าชนะ ต่อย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 ซ้ายต่อยขวา
ใจเย็นๆค่ะน้องอันดาค่ะนี่พี่แอนเองนะคะเห็นหน้าหวานๆไม่อยากรู้นะคะว่าชอบเล่นอะไรแสบๆซนๆเหมือนเด็กผู้ชายเหมือนกันนะเนี่ย
วิ่งเล่นหรือเล่นต่อสู้ก็เหมือนได้ออกกำลังกายนั่นเลยค่ะ
เป็นเหมือนแบบที่คุณแม่เล่าเป๊ะ
อุ๊ยแอบไปสืบความลับของหนูกับคุณแม่มาละคะเนี่ย
ฮ่าไม่อย่างนั้นจะเป็นดาราการ์ตูนได้ยังไงจ๊ะ
ไหนๆก็จะถึงวันกีฬาสีและซ้อมวิ่งหน่อยใครวิ่งไปถึงโรงอาหารก่อนคนนั้นชนะ
เราสู้ไม่ถอยอยู่แล้ว
นับพร้อมกัน 1 2 3 ไป
1 2 3
วิ่งวิ่งวิ่งนี่แน่นี่แน่อันดาวิ่งสู้ฟัด
งานนี้มีแซงงานนี้มีแซง
ฮ่า ฮ่า อันดาไม่ยอมให้แซงง่ายๆหรอก ฮ่า แซงไม่ได้หรอก เจ็บอ่ะ
เดี๋ยวเราวิ่งไปบอกคุณครูนะ
ไม่เป็นไรเรื่องจิบจิบเจ็บว่าเราจะไม่บอกคุณครูกับแม่หรอก
แล้วทนเจ็บไหวหรือเปล่า
โอ๊ยเจ็บแต่ต้องอดทนเราจะต้องไม่ร้องไห้เจ็บว่าเจ็บจังเลยอ่ะ
โอ้นี่หนูหนูถ้าไม่เจ็บก็มาช่วยลุงเก็บของให้เรียบร้อยนะจ๊ะเร็วเข้าเร็ว
ค่ะ
นั่นไงเล่นจนได้เรื่องเลยทำไมหกล้มหรือได้รับอุบัติเหตุถึงไม่บอกคุณแม่ล่ะคะอันดา
โอ้ก็หนูวิ่งโซนเองนี่คะ
เห็นคุณแม่บอกว่าหนูจะไม่ค่อยร้องไห้ขี้แยเหมือนเด็กคนอื่นๆเพราะอะไรคะ
หนูไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่เป็นห่วงค่ะ
นี่แสดงว่าวีรกรรมตัวแสบสุดป่วนในโรงเรียนของอันดาเยอะมากถึงขนาดเพื่อนๆไม่กล้าเล่นด้วยเลยเหรอคะ
ไม่นะคะตอนเนี้ยเพื่อนหนูมาเยอะไม่เชื่อเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังค่ะ
ดาราการ์ตูน ดาราการ์ตูน สนับสนุนโดย 7-Eleven อันดา อันดา อันดาอยู่ไหนนะ อันดา อุ้ย
พี่แอน
ตกใจหมดเลย มุดไปทำอะไรอยู่ในนั้นคะ
อันดาเล่นปิดแอบกับเพื่อนอยู่ค่ะ
บงอันดา <laughs> ราชนะราชนะ
ชนะได้ยังไงอ่ะเราอ่ะมีเวทมนต์ล่องหนตัวเองอ่ะมองไม่เห็นเราหรอก
อ้าวแสบแบบนี้นี่เองเนี่ย
ไม่คุยด้วยละไปเล่นนักสืบกับเพื่อนๆดีกว่า
อันดาตัวแสบสุดป่วน
นี่วันนี้เรามาเล่นนักสืบกัน
แล้วจะสืบเรื่องอะไรเหรอ อ๋อ นึกออกแล้ว สืบว่าใครเป็นตัวกินยางลบดีมะ
อุ๊ยซีเรียสหรือเปล่าเนี่ย เล่นเป็นนักสืบแมลงดีกว่า
นักสืบแมลงเหรอ
ใครเจอแมลงก่อนคนนั้นก็ต้องปล่อยพลังให้เหมือนแมลงตัวนั้น
ฉันน่ะว่าที่ด็อกเตอร์ไม่แพ้ใครอยู่แล้วพวกเธอรู้หรือเปล่าว่าบ้านฉันน่ะมีห้องแลบส่วนตัวทำการทดลองวิจัยเกี่ยวกับสัตว์ตั้งเยอะชื่ออย่างเธอจะชนะลูกหลานชาวนาอย่างฉันได้ยังไงกันเรื่องแมลงกบเขียดฉันน่ะคุ้นเคยดีอะเฮ้ยอย่ามัวแต่โม้กันเลยมาเริ่มกันเลยดีกว่ามา งั้นเริ่มกันเลย
เอ๊จับอะไรดีนะ อ๋อขุดดินจับไส้เดือนดีกว่า เจอแล้วไส้เดือน ด้วงปีกแข็ง จับอะไรดีนะ อ๋อจับผีเสื้อดีกว่า
แน่จริงก็จับให้ได้สิ จ้าเอ๋อยู่นี่อยู่นี่จ้า
นี่แน่
เขาอยู่นี่นะ
เสร็จฉันแน่
โอ้ยเฮ้ยไม่น่าหาเรื่องเลยเรา
เย้ จับได้แล้ว
ได้เวลาของนักสืบแมลงประชันฝีมือกันแล้วใครก็สู้เราไม่ได้หรอกพลังกบอัพอัพปล่อยพลังเขียว
ได้เวลาของนักสืบแมลงประชันฝีมือกันแล้ว
อย่างนี้ต้องเจอพลังชอนชัยไส้เดือนนี่ยิบจิ๋ยยิบจิ๋ยยิบจิ๋ย
<laughs> สู้เราไม่ได้หรอกเรามีพลังหนอนใยแก้ว
ไส้เดือนมันชอนชัยมากกว่าหนอนนี่เราก็ต้องชนะสิ
อ๋อนี่เราแพ้แล้วเหรอเนี่ย งั้นเจอนี่พลังแมลงวัน
พลังแมงวันอาจจะสู้พลังผีเสื้อได้ไง ตามด้วยพลังด้วงปีกแข็ง
ว้า
สรุปอันดาชนะเย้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 
โห ทำไมอะไรอะไรอันดาก็ชนะไปหมดเลยอะไม่เล่นด้วยแล้วป้อง
แม่จ๋าแม่จ๋าอันดาไม่อยากไปเล่นกับเพื่อนเราเพื่อนไม่ยอมเล่นด้วย
ทำไมล่ะจ๊ะ
เนี่ยก็เพื่อนๆน่ะไม่ฟังอันดาเลยบอกให้เล่นแบบเนี้ยก็ไม่ยอมเล่น
อันดาหนูจะไปกะเกณฑ์ใครไม่ได้นะลูก หนูต้องปล่อยให้เพื่อนๆได้แสดงความคิดเห็นบ้างเล่นกับเพื่อนก็ต้องรับฟังเพื่อนนะจ๊ะไม่งั้นเพื่อนก็ไม่รักสิคะเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะคุณแม่ต่อไปอันดาจะปรับตัวค่ะ
อันดาอันดาเราไปเล่นกันเราไปเล่นกันเถอะ
โอเคเลย
เกือบไม่มีเพื่อนแล้วใช่ไหมล่ะ
ในที่สุดเพื่อนก็รักน้องอันดาค่ะยิ่งเป็นโรงเรียนใหม่นะคะยิ่งรักน้องอันดามากเลย
ก็ฮอตสักขนาดนี้ก็ต้องมีเพื่อนเยอะอยู่แล้วแล้วก็มีคนมาจีบเยอะด้วยใช่ไหมคะ
พี่แอนอย่าแซวสิคะ เก็บเก็บเก็บรีบเก็บเรียนเสร็จก็ไปทำงานเลย
ชวบคุณชายรณพีชิดซ้ายคุณชายปวรุษชิดขวาคุณชายธรทรเดินมาต้องสู้ฮกว่าข้าเนี่ยหล่อกว่าใคร ฮู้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 หล่อยิ่งกว่าพ่อสิงห์จุฑาเทพอีกนะเราเนี่ย
ไม่จริงละมั้งฉั น่ะบอยปกรณ์ลำถึงขนาดเรียกฉันว่าหล่อขั้นเทพเจ้าเลยนะจะบอกให้
นี่เขามีแต่บอยปกรณ์กับโดมปกรณ์ลำนายเอามารวมกันทำไมเนี่ยมั่วจริงๆเลยยังไงน้องเมย์ก็ไม่สนใจนายหรอกนะ
ทำอย่างกับเขาสนใจนายเนี่ย
เอ๊ะแต่วันนี้ทำไมหันไปทางไหนก็เจอแต่คนถือดอกไม้นะ
น้องเมย์ครับรู้หรือเปล่าว่านี่อะไรอ่ะ เขินจังเลย
อ้าวเธอไม่รู้จักดอกกุหลาบเหรอแล้วเราอ่ะชื่ออันดาไม่ใช่น้องเมย์อินละครอยู่ละสิ
อ๋อจ้าจ้าจ้าคือเราตั้งใจเอามาให้อันดาเลยล่ะ เขินอีกแล้ว
เอาไว้เราทำไม
อันดาอันดาอันดาอย่าเพิ่งกลับที่โต๊ะเธอดอกไม้เต็มไปหมดเลย
เดี๋ยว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 มันเกิดอะไรขึ้น
ก็วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์มีคนเอาดอกไม้มาให้เธอเต็มโต๊ะเลยนะ
อุ้ยอย่าพูดดังสิ
วิววิว
อายเขา
วิววิววิว ข้ารู้แล้วเราจะขอมอบความรักให้กับน้องเมย์เลยนะ
มอบยังไงอะเริ่มกลัวแล้วนะเนี่ย
ก็นี่ไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พวกเรา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยสติกเกอร์รูปหัวใจเหรอเฮ้ยเต็มเสื้อไปหมดเลยไม่มีที่ให้ติดแล้วนะ
แต่เรายังไม่ได้ส่งความรักให้อันดาเลยนะขอติดหน่อยนะ
อ่ะหาที่ติดเองละกัน
ของเราเด็กกว่าเพื่อนเลยอะ
ขอบใจจ้า
อันดาโอ้โห นี่ลูกพ่อหรือท้ายรถ10 ล้อเนี่ยทำไมสติ๊กเกอร์เยอะขนาดนี้ล่ะลูก
ก็คนมันฮอตนี่คะคุณพ่อ
ไปกันเถอะวันนี้ไม่งานเดินแบบนะจ๊ะ
อ่าฮะวันนี้มีความสุขจังเลยได้ทำงานที่เรารัก
น้องอันดาน่ารักจังเลยอ่ะขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
โพสท่าให้ถ่ายรูปเลยค่ะบ๊ายบาย
อย่าอยู่ใกล้ๆนะไม่งั้นแล้วจะกอดให้ไปดูสิ
เธอเขาไปดูอินสตาแกรมน้องเขาสิมีแต่ภาพน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะ
ก็แง่สิก็คุณพ่อหล่อซะขนาดนี้ไม่ให้คุณลูกน่ารักได้ไงล่ะ <laughs> เอาคิดแล้วเขิน
ครับขอเสียงปรบมือให้กับเหล่านายแบบนางแบบมืออาชีพของเราหน่อยนะครับโดยเฉพาะนางแบบรุ่นจิ๋วน้องอันดาน่ารักจริงๆเลยอย่างนั้นใช่หรือไม่ครับ
เหนื่อยไหมจ๊ะลูก
คุณพ่ออยู่ข้างๆอันดาไม่เหนื่อยหรอกค่ะ
แหมทำเป็นอ้อนนะเรานะพ่อไม่อยากให้อันดาโตหรือว่ามีแฟนเลยอ่ะพ่ออยากให้อันดาตัวแค่นี้และอยู่กับพ่อไปตลอดตลอดเลย
อันดาสัญญาค่ะคุณพ่อว่าอันดาจะไม่แต่งงานจะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ไปตลอดชีวิตเลยค่ะ
นั่นนะเอามาเอาใจพ่อนะเรานะ
อันดาพูดจริงๆนะคะอันดาสัญญาค่ะ
สัญ ญาจ้าลูกพ่อน่ารักจริงๆเลย
<laughs> งั้นเรากลับบ้านกันดีกว่าค่ะไปหาคุณแม่กัน
ไปจ้า
แน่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 ให้จริงนะคะอันดาที่สัญญาว่าจะไม่มีความรักน่ะ
แต่อันดาก็ขอมีความรักกับแฟนคลับของอันดานะคะเอาเป็นว่าอันดาส่งความรักให้ทุกคนเลย ขอบคุณทุกคนที่ชมผลงานอันดานะคะขอบคุณค่ะ
โอ้โห นอกจากเรื่องไม่มีแฟนแล้วมีอะไรที่อันดาจะไม่รักบ้างคะเนี่ย
มีค่ะมีแต่พูดแล้วมันกลัว
ดาราการ์ตูน ดาราการ์ตูน สนับสนุนโดยคนอคัพโจ๊ก นมเมจิ แบล
อันดาไม่กลัวผีค่ะ แต่ถ้าบอกแล้วพี่แอนต้องไม่แกล้งอันดานะคะต้องสัญญากับอันดาก่อน
รับรองค่ะบอกมาเลยค่ะ ฮะตัวมันเล็กนิดเดียวเนี่ยนะคะจะไปกลัวมันทำไมล่ะคะตลกจังเลยอะ
<laughs> ตัวเล็กนิดเดียวหนูจะไปกลัวทำไม
อันดาตัวแสบสุดป่วน
เฮ้ยอากาศร้อนจังเลยอาบน้ำดีกว่าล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 าเฮ้ยแมงวี
หวีเองจ้าแมงหวี
อ้ายแมงวีออกไปออกไปออกไป ออกไปป้าป้าแมงวีออกไป ออกไป
เอ้าเป็นอะไรไปลูก
ป้าป้าจัดการให้หนูหน่อยแมงวี
โอ้มีฮีโร่อย่างพ่อสักอย่างจะกลัวอะไรมาพ่อจัดการเองเพื่อลูกรักพ่อได้อยู่แล้ว
ป้าป้าตีให้หนูหน่อยค่ะ
ไอ้แมงหวี
ตรงนี้
ไอ้แมงหุย
ตรงนี้แล้วก็ตรงข้างหลังหนู
โดนโดน
ดีเลยค่ะพ่อขาระวังระวัง
อ้าวสำเร็จ
ไปอาบน้ำให้เสร็จนะคะจะได้มาทานข้าว
หนูไม่หิวนี่ค่ะแม่
วันนี้ทั้งวันหนูไม่ได้กินอะไรเลยนะจ๊ะจะไม่หิวได้ยังไงล่ะลูก
ก็หนูกินนมแล้วไง
หนูก็ต้องกินข้าวด้วยนะไม่งั้นก็ไม่แข็งแรงไม่มีแรงไปถ่ายละครนะสิลูก
ไม่ค่ะอันดาไม่หิวอันดาไม่อยากกินอันดารีบไปอาบน้ำละกันเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
เฮ้อหัวหมออีกแล้วนะลูกเรานี่แม่เครียดมากๆเลยนะคะพ่อกลัวว่าลูกจะขาดสารอาหารนะคะ
นี้เราต้องใช้ไม้ตายซะแล้วอุ้ย
แม่ขาอันดาอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะตัวหอมหอม
แม่น่ะไม่หอมเด็กดื้อหรอกนะจ๊ะ
พ่อค่ะอันดาทาแป้งทาครีมหอมฉุยไปเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่โกรธหนูเหรอหนูทำอะไรผิดเนี่ย
คุณแม่เขาน้อยใจนะสงสัยทำกับข้าวไม่อร่อยอันดาถึงไม่ยอมทานข้าวฝีมือแม่เลย
โอ้ยอย่าโกรธอันดานะคุณแม่ทำกับข้าวอร่อยที่สุดในโลกเลยอย่าโกรธอันดานะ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 
<laughs> ท่าอะไรของหนูอะน่ารักจริงๆเลย
ก็ท่าอ้อนคุณพ่อคุณแม่ไงคะ
เวลาจะอ้อนใครให้ทำแบบนี้น่ะหรอ
โอ้พี่แอนอย่าแซวหนูสิ
ว่าแต่ว่าเพราะอะไรถึงไม่ค่อยทานข้าวอะคะรู้ไหมคะว่าคุณแม่ก็เป็นห่วงนะ
รู้ค่ะต่อไปหนูจะพยายามกินเยอะๆนะคะ ใกล้จะถึงวันพ่อแล้วให้อะไรกับพ่อดีนะ นึกออกแล้วเตรียมของมีกระดาษปากกาแล้วก็รูปคุณพ่อต้องนี่เลยแสดงความรักให้สุดฝีมือทำเป็นรูปหัวใจแบบนี้ แล้วก็ระบายสี แล้วก็แปะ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 รูปคุณพ่อตรงนี้เลย เสร็จแล้วเย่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  คุณพ่อขาทำงานเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยสิคะ
อันดาไม่อยากให้คุณพ่อเหนื่อยนะคะนี่ค่ะ วันพ่อปีนี้อันดาขอบคุณที่คุณพ่อทำให้อันดาเกิดมานะคะ อันดาจะเป็นเด็กดีไม่ดื้อเลยค่ะขอให้คุณพ่อสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่กับหนูตลอดไปนะคะ
น่ารักจังเลยค่ะขอบคุณนะคะว่าแต่พวงมาลัยนี่ทำเองด้วยหรือเปล่าเอ่ย
ฝีมือแม่เองจ้าอันดาเคารพเราให้พาไปซื้อนะคะ
อันดาจะไม่ยอมให้คุณพ่อคุณแม่เหนื่อยค่ะอันดาจะซื้อบ้านสวยๆให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ค่ะ
ขอพ่อหอมให้หายเหนื่อยหน่อยนะจ๊ะ แค่มีหนูพ่อกับแม่ก็มีความสุขแล้วละจ้า
น่ารักจริงๆเลยสำหรับครอบครัวนี้นะคะต้องบอกว่าพี่แอนและพวกเราดาราการ์ตูนเต็มอิ่มกันมากๆเลยกับความน่ารักของน้องอันดาและความอบอุ่นของครอบครัวของหนูนะคะ
หนูก็สนุกมากๆเลยค่ะพี่แอนขอบคุณนะคะที่ให้หนูมาอยู่ในโลกการ์ตูน
ก่อนจะจากกันนะคะให้น้องอันดาบอกเพื่อนๆนิดหนึ่งได้ไหมคะว่าเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ต้องทำยังไงบ้างค่ะ
ต้องรักพ่อแม่ค่ะแล้วก็ไม่ดื้อกับพ่อแม่ค่ะ
ถือว่าเป็นนักแสดงตัวจิ๋วที่มากด้วยฝีมือและยังเป็นเด็กที่น่ารักน่าเป็นแบบอย่างมากๆเลยนะคะเอาละค่ะวันนี้เราได้เห็นวีรกรรมตัวแสบสุดป่วนของน้องอันดากันมาแล้วนะคะสนุกมากแล้วก็ให้น้องอันดาลาคุณผู้ชมดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะพุธหน้าห้ามพลาดเลยนะคะกับดาราการ์ตูนวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะพี่แอนสวัสดีค่ะดาราการ์ตูน บ๊ายบาย
มีคนมาสืบความลับชีวิตพี่แหม่มค่ะทั้งเรื่องความรักเรื่องครอบครัวเรื่องหน้าที่การงาน แต่พี่แหม่มไม่บอกใครนะคะจนกว่าจะเจอกันวันพุธหน้ากับดาราการ์ตูนค่ะ